ให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกและอารันนุชกลางนะครับ เอาละครับเริ่มยกแรกมานะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโซมะ ร่มโพยิมไฟที่แล้วนี่โอ้โหโชว์เอาไว้ติดตาเลยนะครับมาเจอกับเจ้าพยัคฆ์สอเดชดำรงศิษย์รักของเดชดำรงสออำนวยสิริโชค
คู่นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับโซมะต่อให้ครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ด เห็นไม่บ่อยนะครับที่นักมวยชาวต่างชาติต้องต่อน้ำหนักให้นักมวยไทยทำไมเจ๋งจริงไม่ต่อเลยครับพี่บอล
ครับ เดี๋ยวต้องดูครับ มาคู่นี้คู่เปิดหัวครับ เวทหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วก็เรียนแจ้งแฟนๆเลยนะครับประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่มาเกจิบอกว่าอาจจะนะครับมีโอกาสไม่ครบยกด้วยครับคู่นี้ ดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงโซมะล่มโพยิมครับมิสเตอร์โซมะอิชิดะนะครับสิบแปดปีจากโอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับโอ้โห หัวหน้าคณะครับ ครูไอซ์ครับครูไอซ์คุณนวพลอัศวโยธินนะครับ แล้วก็มีอาจารย์จู๊ดบรรลือศักดิ์เชิญยิ้มเป็นผู้จัดการครับ แล้วก็มิสเตอร์กันดะสั่งให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ล่มโพยิมครับย่านคลองเตยพระรามสี่นี่เองครับ นักชกในดวงใจนี่ชื่นชอบซุปตาแชมป์โลกครับรถถังจิตเมืองนนท์ สิบครั้งนะครับชนะเจ็ดแล้วก็แพ้สามครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าพยัคฆ์สอเดชดำรงครับนายยศธรมีเสนยี่สิบสองปีจากนครศรีธรรมราชครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณยุวนาทองใบแล้วก็มีอดีตยอดมวยดังครับเจ้าของฉายาไอตาดุเดชดำรงสออำนวยสิริโชคนะครับให้การสนับสนุน นี่ครับปัจจุบัน นักชกในดวงใจก็คนเดียวกันเลยครับก็คือซุปตาแชมป์โลกรถถังจิตเมืองนนท์ครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบแล้วก็แพ้ยี่สิบครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับมาดูเริ่มยกแรกมานี่โอ้โหโซมะเดินคู่เลยนะครับมีเตะขาต่อยหมัด แล้วก็ออกหมัดได้แม่นออกหมัดได้แรงนะครับมาดูว่าเจ้าพยัคฆ์นะครับจะไปรับเยอะไม่ได้ไฟก่อนมาชกที่นี่นี่ยกหนึ่งพลาดท่าโดนนับนะครับโดนหมัดนับแต่ว่าปลายๆนั้นโอ้โหมาเร่งเกือบผ่านนะครับสำหรับเจ้าพยัคฆ์วันนี้มาเจอกับนักชกญี่ปุ่นนะครับหมัดนี่ต่อยแม่นต่อยคมด้วยครับ
นักมวยชาวไทยนี่รุ่นพี่นะครับยี่สิบสองปีครับจากนครศรีธรรมราช เขาเหนียวนะครับแต่ว่าต้นๆต้องระวังครับเพราะว่าโซมะมาโชว์โอ้โหนี่ครับ เป็นนักมวยที่ต่อยหมัดได้ดีแล้วก็เร็วมากๆเลยครับโซมะ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับจิ้มซ้ายโอ้โห เครื่องยังไม่ติดครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าพยัคฆ์หมดยกแรกหกแปดแปด สองสามสองสี่ครับจิ๋วเจิ้งอีชี่เจียวหนังครับวันนี้มอบรางวัลให้กับเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยกับโปเต้กลวยในเมืองยิมครับมวยมันในคู่ที่สองครับวันนี้ต้องขอบคุณกับ ซี พี รวมถึง ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกสองนะครับโอ้โหโซมะนี่ยังเดินขยับเข้าหานะครับดูว่าเจ้าพยัคฆ์เองก็จะชิงเดินโอ้ยโดนแข้งเข้าไปทำท่าจะหยุดหมัดนี่มามาเป็นชุดแล้วนะครับตอนนี้โซมะเลือกออกแล้วก็ออกแม่นด้วยไหวไม่ไหวรอดไม่รอดนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนลำตัวเข้าไปก่อน หยุดเลยครับ
โอ้จบนะจบเลยครับจบไวครับคู่แรกมวยมันวันศุกร์ของเราครับ โอ้โซมานี่ก็ต่อยแม่นครับขึ้นบนสลับล่างครับ ไม่ไหวครับอยู่ในการดูแลของแพทย์สนามแล้วนะครับกรรมการชูมือครับโซมะร่มโพยิมครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เจ้าพยัคฆ์สอเดชดำรงครับ ยอมผม